สวัสดีเหล่าผู้มัวหมองทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Game's On Channel วันนี้อยู่กันในเกม Elden Ring กับไกด์ที่จะพาเพื่อนๆไปตามหาดาบใหญ่จันทร์ดับ Dark Moon Greatsword อาวุธสายเวทสำหรับคนชอบดาบใหญ่ พร้อมด้วยชุดเกราะหมาป่าสุดเท่ที่ใครหลายๆคนตามหา แถมด้วยชุดแนวจอมเวทอีกสองชุดสำหรับเหล่าจอมคาถาที่จะเป็นปรมาจารย์สายเวท โดยในไกด์นี้ผมจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของตัว quest มาก จะเป็นเพียงการบอกเล่าถึงวิธีการและขั้นตอนต่างๆ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปดูพร้อมๆกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มต้นตามหาไอเทมเหล่านี้ ผมขอแนะนำให้เราไปปราบบอสเลนาล่าราชินีจันเพนที่วิทยาลัยคาถาเรยาลูคาเลียก่อน ซึ่งในห้องของบอสเลนาล่าจะมีหีบสมบัติที่เปิดไม่ได้ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ quest ที่เรากำลังจะทำอยู่ หลังจากปราบบอสเลนาล่าได้แล้วให้เราเดินทางสู่ปราสาทคาเลีย โดยให้เราสำรวจและปราบบอสประจำปราสาทคาเลียให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่พื้นที่สามดารุณีได้ ให้เราเดินทางไปพบกับแม่มดแรนนี่ ที่หอคอยจอมเวทแรนนี่ โดยให้ขึ้นไปชั้นบนสุด หากใครมาที่หอคอยแล้วไม่พบกับแม่มดแรนนี่ เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะติด quest ของจอมเวทโรเจียอยู่ ให้ไปทำภารกิจของโรเจียให้เรียบร้อยก่อน หรือให้ลองไปที่ปราสาทราชสีแดง และสู้กับบอสลาดานผู้พิฆาตดาวก่อนนะ เมื่อเราพูดคุยกับแม่มดแรนนี่ ให้เราเลือกที่จะเข้าร่วมรับใช้แม่มด หลังจากนั้นแม่มดแรนนี่จะสั่งให้เราลงไปคุยกับ เอ็น พี ซี อีกสามคนที่รับใช้เธออยู่ ก็ให้เราไปคุยให้ครบทั้งสามคนเลย โดยคนแรกคืออีจิ คนที่สองคือ Blaidd ซึ่งคนนี้จะเป็นคนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับ quest ที่เรากำลังทำอยู่ โดยเขาจะบอกให้เราเดินทางไปยังป่าแห่งหมอก เพื่อหาหนทางไปสู่โนครอน และคนสุดท้าย ปรมาจารย์คาถาเซลูวิส หลังจากคุยกับ เอ็น พี ซี ครบทั้งสามคนแล้ว ให้เรากลับมาคุยกับแม่มดแรนนี่อีกครั้ง และเตรียมตัวออกเดินทางไปยังป่าแห่งหมอกต่อได้เลย
I look forward to the good news when I arise.
สำหรับ เอ็น พี ซี เซลูวิสที่เราเพิ่งคุยไปก่อนหน้านี้ เราสามารถไปพบเขาได้ที่หอคอยจอมเวทเซลูวิส ซึ่งจะอยู่ทางทิศใต้ของหอคอยจอมเวทแรนนี่ และจะมี quest แยกย่อยของเซลูวิสอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับการตามหาไอเทมของเราเท่าไหร่ แต่สำหรับสายเนื้อเรื่องที่อยากเก็บเกี่ยวเนื้อหาให้ครบ หรือแม้แต่สายเวทที่อยากจะซื้อเวทเท่ๆมาใช้ ผมแนะนำให้มาทำภารกิจนี้ไว้ กลับมาที่ quest ของเรากันต่อ ให้เราออกเดินทางไปยังป่าแห่งหมอก โดยใช้จุดวาร์ปโบสถ์มาริกาที่สาม และเดินลงทางทิศใต้ เราจะพบกับบ่อน้ำแม่น้ำซีโอฟรา ที่เป็นหนทางลงไปสู่เมืองใต้ดิน เพื่อนๆสามารถเดินทางตามในวิดีโอได้เลยครับ เมื่อเราลงไปถึงชั้นใต้ดิน ให้เราออกเดินทางตามหา Blaidd ต่อ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเดินทางตามวิดีโอที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเดินทางมาถึงจุดนี้ให้เพื่อนๆกดใช้งานพร หลังจากนั้นให้เราเดินทางต่อจากพรที่เรากดไว้ เราจะพบกับ Blaidd ที่ยืนอยู่บนหน้าผา แต่หากใครที่หา Blaidd ไม่พบ ไม่ต้องตกใจ ซึ่งตอนที่ผมมาเล่น ผมก็หา Blaidd ไม่พบเหมือนกัน เราสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย แต่ทีมงานอีกคนหนึ่งพบ Blaidd ที่จุดนี้ โดยหลังจากคุยกับ Blaidd เสร็จ เขาจะบอกให้เรากลับไปหาเซลูวิส แล้วเซลูวิสจะให้ไอเทมจดหมายเรามา ให้เรานำจดหมายไปคุยกับจอมเวทเซนเลนต่อหลังจากนั้นให้เรากลับไปหา Blaidd ที่เดิมอีกครั้ง เขาจะบอกให้เราเดินทางไปยังปราสาทราชสีแดง ซึ่งใครที่หา Blaidd ไม่พบ สามารถลองไปดูที่ปราสาทราชสีแดงในขั้นตอนต่อไปได้เลย โดยปราสาทราชสีแดงจะอยู่ทางทิศใต้ของแคลิด ให้เพื่อนๆวาร์ปไปยังสะพานใหญ่ไร้พ่ายตามในวิดีโอ แล้วเราจะพบกับประตูวาร์ปที่สามารถใช้งานได้ เมื่อเรากดใช้งาน เราจะวาร์ปเข้าไปยังข้างในสุดของปราสาทเลย อย่าลืมมากดเปิดใช้งานพรตรงนี้ด้วยนะ หลังจากนั้นให้เราเดินทางไปข้างในของปราสาทอีกนิดนึง เราจะเจอกับ เอ็น พี ซี มากมาย และหนึ่งในนั้นก็จะมี Blaidd ที่นัดให้เรามาเจออยู่ด้วย ในบริเวณนี้จะมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งตะโกนเกี่ยวกับเทศกาลลาดานอยู่ ให้เราขึ้นไปคุยกับเขา หลังจากคุยเสร็จก็ให้เราลงไปสู้กับบอสลาดานผู้พิฆาตดาวได้เลย เมื่อเราปราบบอสลงได้จะเกิด cutscene เป็นดาวหางพุ่งตกไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในลิมเกรฟ ซึ่ง Blaidd จะบอกให้เราไปเจอกันที่จุดนั้น โดยจุดที่ดาวตกจะเป็นบริเวณป่าแห่งหมอก ให้เราใช้วาร์ปไปยังโบสถ์มาริกาที่สามเหมือนเดิม แต่รอบนี้ให้เราเดินทางไปตามถนนทางทิศใต้ แถวแถวซากปรักหักพังป่าแห่งหมอก เมื่อเราไปถึงเราจะพบกับบริเวณที่พื้นดินแตกออกเป็นเสี่ยงๆ และมีชั้นหินให้เรากระโดดลงไปข้างล่างเพื่อไปยังพื้นที่ต่อไป ให้เราเดินทางต่อไปเรื่อยๆเพื่อมุ่งสู่โนคอนนครนิรันดร โดยเส้นทางหลักที่ใช้เพื่อนๆสามารถดูตามในวิดีโอได้เลย แต่ใครที่เป็นสายแวะจะสำรวจก่อนก็ไม่ว่ากัน หลังจากที่เราเดินทางมาถึงจุดในวิดีโอ เราจะได้พบกับห้องบอสหยาดร่างลอกแบบ หลังจากสู้ชนะ ให้เรากดใช้พรที่อยู่ข้างๆ และเตรียมตัวออกเดินทางไปยังพรป่าพูดบรรพบุรุษ หลังจากกดใช้งานพรเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆออกเดินทางตามในวิดีโอต่อได้เลย สุดปลายทางเราจะพบกับไอเทมที่แม่มดแรนนี่ขอให้เราตามหา เมื่อมาถึงเราจะเจอหีบสมบัติ ซึ่งเราจะได้รับไอเทมคมดาบพิฆาตองคุลี เป็นไอเทมที่แม่มดแรนนี่ขอให้เรามาหาให้ หลังจากที่เราได้รับไอเทมชิ้นนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับไปหาแม่มดแรนนี่อีกครั้งหนึ่ง ให้คุยหลายๆครั้งจนกว่าบทสนทนาจะซ้ำเดิม ซึ่งแม่มดแรนนี่จะให้ไอเทมเรามาเป็นรูปปั้นคาเรียกับทิศ หลังจากคุยกับแม่มดแรนนี่เรียบร้อย ให้เรากดนั่งพักที่พรหนึ่งครั้ง และออกเดินทางไปยังหอคอยจอมเวทเรนนาที่อยู่ใกล้ๆกัน เพื่อใช้ประตูวาร์ปที่อยู่ชั้นบนสุดของหอคอย โดยระหว่างทางขึ้นหอคอย จะมีกล่องสมบัติที่มีชุดแม่มดหิมะอยู่ เพื่อนๆอย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะ หลังจากนั้นประตูวาร์ปจะพาเราไปยังแม่น้ำแอนเซลสายหลัก เมื่อมาถึงให้เพื่อนๆเดินไปยังโลงหินที่อยู่ข้างหน้าของเรา และเก็บไอเทมขึ้นมา เราจะพบกับตุ๊กตาแม่มดแรนนี่จิ๋ว ให้เราไปนั่งที่พรที่อยู่ใกล้ๆกัน และกดพูดคุยกับแม่มดแรนนี่จิ๋วสามครั้ง เธอถึงจะยอมคุยกับเรา
Oh, a dogged fellow, aren't we? Or is it merely thy habit to talk to dolls?
เมื่อคุยเสร็จให้เราเดินทางสู่น็อกสเตล่านครนิรันดรตามวิดีโอได้เลยนะครับ เมื่อเราลงมาถึงชั้นล่าง ให้เราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เราจะพบกับ เอ็น พี ซี ที่มาขวางทางเรา ชื่อว่าเงาหายนะ
Oh, Shadow.
เมื่อเราจัดการเงาหายนะลงได้ เราจะได้รับไอเทมกุญแจราชวงศ์ที่ถูกทิ้ง หลังจากนั้นให้เราเดินทางต่อไปอีกหน่อย เพื่อลงชั้นล่างสู่ทะเลสาบเสื่อมสลาย ให้เรากดใช้งานพรที่ตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน และให้เราวาร์ปกลับมาเปิดหีบสมบัติที่หอสมุดกลางเลยาลูคาเลีย จะอยู่ตรงห้องบอสเลนาร่าราชินีจันเพน เมื่อเราเปิดหีบสมบัติ เราจะได้รับไอเทมแหวนจันดับ หลังจากนั้นให้เรากลับมาเดินทางต่อที่ชายฝั่งทะเลสาบเสื่อมสลาย โดยบริเวณนี้จะเป็นบึงพิษของเสื่อมสลายสีแดง เพื่อนๆจะเตรียมยาแก้พิษเสื่อมสลาย แล้วมองหาแท่นเหยียบเพื่อจะยกพื้นขึ้นมา ให้เราเดินสะดวกก็ได้ หรือเพื่อนๆคนไหนเล่นสายศรัทธา สามารถตามไปเก็บไอเทมมนตรา เพื่อแก้พิษเสื่อมสลายสีแดงก็ได้เหมือนกันนะ โดยไอเทมจะชื่อว่าเพลิงปอบประโลมเอ๋ย หรือใครอยากจะวัดใจแบบผม วิ่งลุยทะเลสาบสีแดงเสื่อมสลายไปเลยก็ได้นะ ไปตามทางในวิดีโอได้เลยครับ เมื่อเราผ่านทะเลสาบเสื่อมสลายมาแล้ว ให้เรากดใช้งานพร และเดินทางต่อตามในวิดีโอ เพื่อกดเข้าโลงหิน ที่จะพาเราไปสู่พื้นที่ถัดไป โดยพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ให้เราสู้กับบอสแอสเทลทายาทผู้ถูกทิ้งแห่งนินการ เมื่อเราจัดการบอสเรียบร้อย ให้เราเดินทางต่อไปเรื่อยๆตามในวิดีโอเพื่อมุ่งสู่โบสถ์มานุเซลิส เมื่อเราเข้าใกล้โบสถ์มากขึ้นเรื่อยๆ จะมีบอสมังกรหินจลัสอาดูล่าโผล่ออกมา เราสามารถอ้อมเข้าโบสถ์ทางด้านข้างโดยไม่ต้องสนใจมังกร และกดใช้งานพรในส่วนลึกสุดของโบสถ์ได้เลย หลังจากนั้นให้เรามองหาหลุมที่อยู่ใกล้ๆกับพร แล้วกระโดดลงไป เดินต่อจนสุดทาง เราก็จะพบกับแม่มดแรนนี่ของเรานั่นเอง หลังจากคุยกับแม่มดแรนนี่จนเธอหายไป เราก็จะได้รับดาบใหญ่จันดับ Dark Moon Greatsword มาไว้ในครอบครอง หลังจากที่เราได้รับดาบใหญ่เรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับไปยังหอคอยของจอมเวทแรนนี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเดินลงไปชั้นล่างข้างหน้าหอคอย เราจะพบกับ Blaidd ที่เสียสติอยู่ ให้เราจัดการเขาซะ เมื่อเราจัดการเขาได้ เราจะได้รับชุดและอาวุธของ Blaidd สำหรับชิ้นส่วนส่วนหัวที่เป็นหน้ากากหมาป่า แม้จะไม่ใช่ของ Blaidd แต่เป็นส่วนที่ทำให้ชุดเซตนี้สมบูรณ์และดูเท่มากขึ้น โดยหน้ากากหมาป่าทมิฬจะอยู่ที่หอคอยจอมเวทเซลูวิส ให้เรากระโดดขึ้นกำแพงด้านข้าง ไอเทมจะอยู่บนซากศพบนกำแพงตามในวิดีโอเลย หลังจากนั้นให้เรากลับลงมาและเข้าไปในหอคอยของจอมเวทเซลูวิส เราจะค้นพบว่าเขาตายแล้ว ให้เรากดรับชุดของเซลูวิสมา เพียงเท่านี้เราก็จะมีชุดของปรมาจารย์คาถาอยู่ด้วย หลังจากที่เราทำที่ว่ามาทั้งหมดแล้ว ให้เรากลับไปคุยกับอิจิ บริเวณพรเส้นทางสู่ปราสาท คุยกับอิจิจนกว่าบทสนทนาจะซ้ำเดิม แล้วให้เรากลับมานั่งที่พรใหม่ เพื่อเป็นการโหลดฉากอีกครั้งหนึ่ง เราจะพบว่าอิจิถูกฆ่าแล้วเหมือนกัน ซึ่งหากเราเดินไปที่แท่นตีเหล็กของเขา เราจะได้รับไอเทมหมวกเกราะกระจกอิจิมา เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีชุดสวยๆหล่อๆเท่ๆเอาไว้ใช้งานกันได้แล้ว พร้อมทั้งได้รับดาบใหญ่จันทร์ดับ Dark Moon Greatsword หนึ่งในดาบ signature ของค่าย FromSoftware โดยดาบใหญ่ชิ้นนี้เน้นสเกลพลังด้วยค่าความฉลาดหรือ Int เป็นหลัก เหมาะกับสายเวทที่อยากใช้ดาบใหญ่ ใช้เอาเท่ใช้เอามัน และสำหรับใครที่เป็นสายเนื้อเรื่อง อย่าลืมเอารูปปั้นคาเรียกับทิศที่แม่มดแรนนี่ให้เรามานำไปใช้ที่หอสมุดคาเรียด้วยนะสำหรับวันนี้ไกด์ของเราก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไกด์วิดีโอแรกของ channel เราเลย เพื่อนๆอยากให้ปรับปรุงอะไรตรงไหน คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ หรือถ้าหากว่าชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ